เรามีเมนูมานำเสนอนะคะ กุ้งผัดพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาแกะกุ้งกันเลยนะคะ แกะทั้งสองถุงเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้กุ้งทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาปั่นกระเทียมกันเลยนะคะ บ้านไหนไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีตำเอาก็ได้นะคะ ใช้ปั่นเอาก็จะลดทุ่นแรงเราไปเนาะ ปั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาตักใส่ถ้วยเลยเนาะ เตรียมรอเอาไปเจียวนะคะ ใครไม่ค่อยชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะ ทีนี้เราก็มาปั่นพริกต่อเลยนะคะ ใส่พริกจินดาไปเลยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่ไปทั้งก้านเลยนะคะ ปั่นต่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะประหยัดเวลาเนาะ เราจะมาตักใส่ถ้วยเลยนะ ชอบจัดจ้านก็ใส่เยอะนะคะ ได้พริกมาแล้วนะคะ พักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นต้นหอมกันก่อน ต้นหอมล้างเรียบร้อยนะคะ หั่นต้นหอมเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่หน้าเตาเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะเอากุ้งลงไปเลยนะคะ ระวังนะคะ มันจะกระเด็น เพราะว่ากุ้งมันมีน้ำเนาะ น้ำกุ้งมันจะออกเห็นไหมคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราไม่ต้องรวนนานนะคะ เรารวนแค่ให้น้ำกุ้งที่เขาต้มมาค่ะ ออกมาสักนิดนึงนะคะ ให้กุ้งมันเซ็ตตัวเนาะ ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนเรียบร้อยนะคะ เรา ลดไฟลงหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ กระเทียมนะคะ ที่เรา ปั่นไว้เมื่อกี้เนาะ ใส่ลงไปเลย เจียวให้หอมเลยนะคะ ใส่หมดเลยเนาะ ต้องหมั่นคนนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะติดก้นกระทะเนาะ ให้หอมก่อนนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว เราก็ใส่พริกไปเลยนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ พอหอมปุ๊บเราก็เอากุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปรวนเลย เอากุ้งลงไปเลยนะคะ ผัดต่อเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เกลือนะคะ ชูรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว คนให้ทุกอย่างเข้ากันให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ ไฟเลยนะคะ แล้วก็ใส่เหล้าจีนค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ น่ากินกันไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า
อิ่มอร่อยในราคา 263 บาท ส่วนผสมอยู่ต้นคลิปนะคะ ลองทำตามกันดูนะจ๊ะ